ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card นะคะ กับหัวข้อที่ว่า คนมีประเด็นความรัก มีโอกาสจะได้ลงเอยไหมนะคะ คนมีประเด็นความรัก มีโอกาสจะได้ลงเอยไหมนะคะ เป็น Timeless นะคะทุกท่านนะ สามารถดูได้ทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการหาคำตอบ ทุกครั้งที่คุณเปิดเจอคลิปนี้ ดูได้ฟังได้ทุกกลุ่มนะคะ LGBTQ ได้หมดเลยนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาด เพราะว่าเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัว มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้บางเหตุการณ์อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วฟังแล้วอึดอัดใจข้ามคลิปนี้ได้เลยนะคะไพ่มีทั้งหมด3กองนะคะ กองที่1ที่2ที่3นะ ลองเลือกดูนะคะนะ1 2 3นะคะ เลือกดูว่าเราชอบกองไหนหรือบางคนอาจจะมีหลายคนก็วนไปหลายกองได้นะคะ ตรงนี้ขออภัยเรื่องเสียงดังนะ จะมีเสียงน้องแมว เสียงรถวิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่านนะ คนมีประเด็นมีโอกาสจะได้ลงเอยไหมนะคะ บางคนนะคะ คุยกันมาสักพักหนึ่งอาจจะมีปัญหาคาราคาซังยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วอยากจะถามว่ามันจะลงเอยได้หรือเปล่าหรือมันจะมีแนวทางที่จะยุติปัญหาตรงนี้ไหมนะคะนะเหมาะสำหรับคนมีประเด็นเนาะกองที่1ที่2ที่3เลือกได้เลยนะคะ ทุกคนนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลย กลุ่มที่1นะคะ ทุกคนนะ คนมีประเด็นความรักมีโอกาสได้ลงเอยไหม โดยการเปิดไพ่10ใบเป็นเรื่องราวของคุณกับเขานะ5เหรียญ4ไม้เท้า Justice 8เหรียญ8ถ้วย Hangman 5ดาบ Tower Devil Chariot นะคะทุกคน มาดูกันนะคะกลุ่มที่1นะผู้อ่านมองว่าประเด็นความรักของคุณกับเขานะคะ น่าจะมีเรื่องราวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ เป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้นะคะทำอะไรลับหลังหรือเปล่า มีเรื่องราวที่ปกปิดหรือเปล่านะคะนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไปจับได้นะคะ เกี่ยวกับพฤติกรรมหรือเปล่า คุณดิวกับใครก็ได้นะ ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลย คนคนนี้นะคะ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณโดยมีการแนะนำจากเพื่อนจากที่ทำงานแล้วก็จากหน่วยงาน หรือบางคนเจอจากโซเชียลก็ได้ในการติดต่อสื่อสารในเรื่องของค้าขายก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนแบบมันจะไปในทางที่ดีนะ มีการพูดคุยถึงอนาคตร่วมกัน บางคนอาจจะพูดคุยในเรื่องของงานเลี้ยงงานมั่นงานหมายนะคะ ตรงนี้นะคะ5เหรียญ บางคู่มีการ support กันด้วยในเรื่องของการเงินนะคะนอกจากการเงินแล้วก็ support ในเรื่องของอารมณ์จิตใจกันด้วยนะคะความสัมพันธ์นะมันเป็นแบบไปๆกลับๆรักๆเลิกๆอยู่แบบนี้หลายครั้งแล้วจนในที่สุดนะคะต่างคนต่างขอยุตินะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ยุติตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเลิกแต่ขอยุติในเรื่องของการแบบโต้เถียงยุติในเรื่องการติดต่อสื่อสารกันสักระยะหนึ่งนะคะอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะตอนนี้ถ้าถามว่าคิดถึงกันไหมคิดถึงแต่ต่างคนต่างมีอีโก้สูง รอในเรื่องข้อความเขาก็รอข้อความเราเราก็รอข้อความเขานะตรงนี้เป็นการตัดสินใจว่าเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้อย่างเงี้ยนะคะนะบางคนอาจจะเคยแต่งงานมานะคะแต่ยังมีทะเบียนสมรสที่ยังไม่หย่าร้างก็มีนะตรงนี้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกเนาะต่างคนต่างหันหลังให้กันนะตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันนะคะเนื่องจากว่ายังไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมันคือเรื่องราวอะไรนะคะนะบางคนอาจจะไปเจอในโซเชียลที่เขาแบบไปคอมเมนต์ไปกดไลค์หรือไปสื่อสารไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะ Tower นะตอนนี้มันมีแต่เรื่องรุนแรงมีแต่เรื่องแบบทำให้เสียใจเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนห่างกันนะคะนะแค่แอบส่องแอบมองแต่ไม่ทักกันนะคะบางคนเนาะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกรเขาเป็นคนหน้าตาดีนะอย่างที่บอกชีวิตค่อนข้างที่จะเดินทางตลอดนะคะนะอย่างบอกเลยว่าเป็นนักธุรกิจก็ได้นะตรงนี้มีกิจการของตัวเองก็ได้นะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เขาไม่ชัดเจนหรือคุณไม่ชัดเจนไม่แน่ใจแต่บอกได้เลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอะไรที่ปกปิดปิดบังไว้และมาโป๊ะแตกโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเจอก็ได้นะอ่ะมาดูกันว่า ประเด็นนี้คุณกับเขาจะมีโอกาสได้ลงเอยกันไหมหรือต่างคนต่างยุติความสัมพันธ์นะคะ จะมีโอกาสได้ลงเอยกันไหมอ่ะนะคะมีโอกาสหรือเปล่าเนาะ มาดูกันโดยการหาคำตอบจากไพ่6ใบ สามเหรียญนะคะ Justice 10 ดาบ 4 ดาบ 6 ดาบแล้วก็ Judgment นะผู้อ่านมองว่า ในความสัมพันธ์นี้โอกาสที่คุณกับเขาจะได้ลงเอยเนี่ยมันมีช่องทางนะคือการให้คำมั่นสัญญาหรือถ้าคุณยังโสดทั้งคู่เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตรงนี้นะเป็นการจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะมีโอกาสนะคะนะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วก็ต้องมีการพูดคุยมีการถอยคนละก้าว4ดาบนะคะ ต้องถอยคนละก้าว ให้ช่องว่างระหว่างกันและกันให้พื้นที่กันและกันนะคะเราจะไม่กดขี่เราจะไม่แบบ ไบแอดหรือว่าอคติเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตหรือเรื่องปัจจุบันนะมีอะไรก็จะได้พูดคุยกันต้องถอยคนละก้าวนะคะโอกาสนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะมีโอกาสนะที่จะได้ลงเอยเนี่ย Judgment ขึ้นมามันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันนะคะเขาเรียกว่าหมดบุญหมดวาระก็คือจบความสัมพันธ์แต่ตอนนี้มันยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่1เนี่ยนะคะ มีโอกาสลงเอยแต่ต้องให้คำมั่นสัญญา คำมั่นสัญญานี้อาจจะเป็นเรื่องเอกสารก็ได้นะทุกคนนะคะตรงนี้เนาะเนี่ยพูดคุยตกลงให้คำมั่นสัญญาให้พื้นที่ต่อกันนะคะนะนี่ก็คือแนวโน้มของคุณนะคะกลุ่มที่1มีโอกาสไหมก็ลองดูนะตรงนี้อ่ะ ต่อมามาดูกลุ่มที่2กันหน่อยค่ะ กลุ่มที่2คนมีประเด็นความรักมีโอกาสลงเอยไหม10ไม้เท้านะคะ7เหรียญ1ดาบ ราชินีถือถ้วย5ดาบ3ดาบ The Empress Lover Magician แล้วก็6เหรียญนะทุกคนนะกลุ่มที่2ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะได้ดีลกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมแล้วก็เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ ตรงนี้ที่มีประเด็นก็เพราะว่า เขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือตัวคุณเองนะมีคนของตัวเองอยู่แล้วแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนแอบ พูดคุยกันหรือเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เหมือนรู้กันแค่2คนนะคะตรงนี้เนาะคุณดีลกับใครก็ได้นะต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่า เหมือนคุณต้องการหาคำตอบนะว่าจริงๆแล้วคบกันในครั้งนี้นะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ สถานะน่ะที่คุณต้องการน่ะคุณต้องการแค่ว่าเขาให้สถานะเราแบบไหนเราจะได้แบบ ทำตัวถูกนะคะหรืออาจจะเป็นแค่คนคุยก่อนหรือเป็นเรื่องราวที่ว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันแต่เขายังไม่ชัดเจนนะคะเหมือนหาคำตอบไม่ได้และเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไปสังเกตว่าเขาน่าจะมีเรื่องราวที่ปิดบังคุณนะคะอาจจะทำอะไรลับหลังนะคะหรือมีข้อความบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณแอบเห็นนะตรงนี้เนาะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเผลอพูดออกมาหรือเปล่าว่าความสัมพันธ์นี้มีคนอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตหรือยังอยู่ในชีวิตเนี่ย The Empress นะคะฝั่งคุณก็ได้ฝั่งเขาก็ได้นะเป็นการเปิดเผยแบบกระทันหันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะคะนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าให้ไปหาคำตอบของหัวใจกันและกันนะคะเป็นการยุติการพูดคุยกันหรือเปล่าตอนนี้นะคะถอยคนละก้าวแล้วก็10ดาบ10ไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับ ทำตัวให้ไม่ว่างนะทำงานอย่างเดียวนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้คิดถึงเรื่องราวอย่างเงี้ยนะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่าต่างคนต่างรักกันแต่มันเหมือนว่ามันไปกันไม่ได้นะคะเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ชัดเจนนะเนี่ยรักกันแต่ไปกันไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ชัดเจนสถานะยังปกปิดอยู่นะเมจิเชียน เนี่ยเห็นไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบให้อภัยหลายครั้งแล้วไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิกกันอยู่แบบนี้นะคะนะ6เหรียญคุณทุ่มเทนะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเหมือนกับว่าถ้าคุณรักใครสักคนหนึ่งคุณก็เป็นสายเปย์เหมือนกันนะคะนี่มีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องราวคือปกปิดความลับกันนะคะมาดูว่ามีโอกาสได้ลงเอยไหมนะ กลุ่มที่2คุณมีโอกาสได้ลงเอยหรือเปล่านะ6เหรียญ ราชินีถือเหรียญไพ่เดทนะคะ5เหรียญ ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไฮพินเทสนะผู้อ่านมองว่าโอกาสที่จะได้ลงเอยต้องมีการพูดคุยแล้วก็มีเรื่องราวของสถานะที่ชัดเจนมีคนไกล่เกลี่ยมีคนแบบเป็นตัวกลางให้คุณสองคนนะคะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะเนี่ย มีการไกล่เกลี่ยมีการตกลงนะคะแล้วก็จะไม่มีคำว่ารักในความลับอีกต่อไปนะคะเป็นการจบความสัมพันธ์แล้วเริ่มต้นใหม่เขาเรียกว่าจบกับคนเก่าแต่เริ่มต้นใหม่กับคนเก่านะคะนะตรงนี้เนาะนะคะเนี่ยมีคนเชื่อมสัมพันธ์ให้กับคุณกับเขาได้พูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจกันลำพังคนสองคนน่ะ ติดต่อสื่อสารกันมันไม่ค่อยโอเคนะก็เลยมีตัวกลางนะคะเนี่ยมีโอกาสได้ลงเอยนะแต่การลงเอยตรงนี้นะคะต้องมีสักขีพยานมีคำมั่นสัญญานะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนฝูงหรือมีใครสักคนที่ไว้ใจนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะการกลับมาการให้อภัยนะตรงนี้นะคะนี่แหละค่ะคือกลุ่มที่2นะ ต้องมีตัวกลางเป็นคนเชื่อมนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็นเพื่อนก็ได้นะ อ่ะต่อมานะคะกลุ่มที่3นะคะ มาดูกันนะคะ คนมีประเด็นความรักมีโอกาสลงเอยไหม The Strength Chariot นะคะ Tower Magician นะคะ6ถ้วย The Sun Temperance นะคะ2ดาบ1ถ้วยแล้วก็ราชาถือไม้เท้าผู้อ่านมองว่าประเด็นความรักของคุณในกลุ่มที่3นี่นะคะน่าจะมาจากคนรอบข้างคนสองคนไม่ได้มีปัญหากันหรอกแต่อาจจะเป็นคนรอบข้างเพื่อนฝูงที่ทำงานหรือคนใกล้ชิดไม่เห็นด้วยในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณสองคนนะคะมีคนคอยมาเตือนคอยมาบอกว่ามันไม่เหมาะสมมันอาจจะไปกันไม่ได้คุณดิวกับใครก็ได้นะต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลย Chariot ชีวิตมีการเดินทางตลอดนะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกแหละนะคะคนรอบข้างอาจจะมาทำให้คุณสองคนนะเข้าใจกันผิดความสัมพันธ์นะคะหรือเรื่องราวต่างๆมันไปต่อไม่ได้เพราะว่า มันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะคอยพูดให้เสียกำลังใจเสียความรู้สึกนะคะนะ6ถ้วยเนี่ยนะคะหลายครั้งที่กลับมาขอโอกาสซึ่งกันและกันนะคะก็ให้อภัยกันตลอดเนี่ย Magician เป็นไพ่ Infinity มันเป็นเรื่องราวที่ว่ามันไม่จบไม่สิ้นนะคะนะคุณเหนื่อยนะในเรื่องราวครั้งนี้นะคุณดิวกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะ The Sun นะคะเขาก็เป็นคนค่อนข้างที่จะน่ารักแหละแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะคะคนรอบข้างไม่เห็นด้วยก็อาจจะ ทำให้เรามองว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีคนไม่ค่อยเห็นด้วยมีคนกลั่นแกล้งอย่างเงี้ยนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์อาจจะให้คำมั่นสัญญาต่อกันหรือเปล่านะคะหนึ่งถ้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะจะอยู่เคียงข้างกันตลอดราชาถือไม้เท้าเขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาอยากให้คุณเป็นตัวจริงนะ แต่ณตอนนี้นะคะน่าจะเจอปัญหาเรื่องของคนในครอบครัวหรือเปล่านะคะนะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอ่ะมันดูห่างเหินบางคนไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งนะ Tower นะคะตรงนี้นะคิดถึงกันนะ6ถ้วยเนี่ยคิดถึง Magician รอคอยการติดต่อกลับนะคะตรงนี้เนาะเนี่ยคนสองคนงานสองงานของสองสิ่งอาจจะมาพร้อมกันก็ได้นะ มาดูว่า คนกรุ๊ปที่3เนี่ยนะคะ เรื่องราวประเด็นความรักของคุณมีโอกาสไหมที่จะได้ลงเอยนะคะ มีโอกาสหรือเปล่านะ Hierophant นะคะ Lover นะ เก้าไม้เท้า The World นะคะ เด็กถือดาบนะคะแล้วก็ Hanged Man ผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะมีโอกาสได้ลงเอยไหม มีโอกาสได้ลงเอยโดยการที่มีผู้ใหญ่ไกล่เกลี่ยนะคะตรงนี้ Hierophant หรือคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมและเป็นคนที่คุณไว้ใจหรือเขาไว้ใจก็ได้เหมือนเป็นการเคารพนับถือกันอาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะตรงนี้นะคะ อ้อนวอนนะคะมีผู้ใหญ่คอยไกล่เกลี่ยนะคะนะ Lover นะ บอกได้เลยว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ยังไงซะก็ต้องได้เริ่มต้นกันใหม่มีผู้ใหญ่คอยไกล่เกลี่ยอย่างที่บอกแหละนะคะนะ ก็พยายามประคับประคองไปให้ได้ลำพังคนสองคนถ้าเกิดว่าติดต่อสื่อสารเนี่ยนะคะแน่นอนว่าโอกาสที่จะไปทางบวกนะมีน้อยมากส่วนมากก็จะเป็นด้านลบนะคะนะ เนี่ยมองแล้วนะคะคิดถึงกันนะต่างคนต่างคิดถึงแต่ยังไม่มีใครแบบ inbox หากันก่อนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เคลียร์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสได้ลงเอยกันนะคะนะแต่ต้องปรับเรื่องของคำพูดแล้วก็ทัศนคติเราถึงจะไปด้วยกันได้นะคะนะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ทั้ง3กองเลยเนาะนะคะ คนมีประเด็นความรักนะคะมีโอกาสได้ลงเอยไหมนะคะนะ ไม่ได้ถูกใจใครนะทุกคนนะอย่าเอาไปตัดสินนะคะนะเป็นแค่ดวงโดยรวมเนาะดูสนุกสนานเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะทุกท่านเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ